นวัตกรรม มัดปุกผญาชุมชน พัฒนาสู่ตำบลสุขภาวะ มัดปุก หมายถึงการรวบรวม ส่วนผญา หมายถึงปัญญา ดังนั้น มัดปุกผญาชุมชน จึงเป็นการรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการเกษตร สอง ด้านความเชื่อประเพณีและวัฒนธรรม สาม ด้านสิ่งแวดล้อม และ สี่ ด้านสุขภาพ เทศบาลตำบลทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน มีพื้นที่ สี่สิบสองจุดศูนย์สอง ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากร สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน มีเขตรับผิดชอบ สี่ หมู่บ้าน เนื่องด้วยอาชีพหลักของประชาชนในพื้นที่ เป็นอาชีพเกษตรหมุนเวียนตลอดทั้งปี มีการใช้สารเคมีในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศและการบริโภคอาหารที่มีสารเคมีปนเปื้อนและตกค้าง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงของประชาชน
จากโครงการการตรวจสารเคมีตกค้างในเลือดของเกษตรกร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเป้าหมายจำนวน สองร้อย คน พบว่ากลุ่มที่ไม่ปลอดภัยมีจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน กลุ่มเสี่ยงจำนวน สามสิบเจ็ด คน กลุ่มปลอดภัยจำนวน ยี่สิบสอง คน และกลุ่มปกติจำนวน ยี่สิบหก คน จึงนำไปสู่การสร้างกิจกรรม การส่งเสริมการให้ความรู้ การป้องกันและลดการใช้สารเคมี และการสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป
ที่จริงผมก็อยากใช้สารเคมี แต่น้ำหมักมันซ้อยาก ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สารเคมี เพราะว่ามันหาง่ายดี
เทศบาลตำบลทุ่งหัวช้าง ได้จัดทำนวัตกรรม ตู้น้ำหมักชีวภาพขึ้น โดยการอัพไซเคิลตู้กดน้ำดื่ม ให้เป็นตู้น้ำหมักชีวภาพแบบหยอดเหรียญ แบ่งน้ำหมักออกเป็นสามสูตร ประกอบด้วย น้ำหมักชีวภาพเร่งการเจริญเติบโต น้ำหมักชีวภาพป้องกันแมลง และน้ำหมักชีวภาพป้องกันโรคพืช ซึ่งน้ำหมักแต่ละสูตรมีการผลิตที่แตกต่างกัน โดยมีการจัดทำปฏิทินการจำหน่าย และวิธีการผสมน้ำหมักชีวภาพ เพื่อประกอบเป็นคู่มือการใช้ นอกจากนี้ยังมีปฏิทินการปลูกผัก และแผนที่ผักปลอดสารเคมี บ้านนี้มีผักขาย
ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆด้านเป็นไปอย่างรวดเร็วครับ ทำให้ภูมิปัญญาหรือผญา ที่เป็นองค์ความรู้และวิถีชีวิตดั้งเดิมเลือนหายไป นวัตกรรมมัดปุกผญาชุมชนสู่ตำบลสุขภาวะ จึงเป็นนวัตกรรมที่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นทางเลือก การแก้ไขปัญหาและพัฒนาบ้านเมือง ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นตำบลสุขภาวะที่ดีมีเสถียรภาพ ยั่งยืนสืบไปครับ
และเพื่อให้นวัตกรรมมีประสิทธิภาพและสามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง จึงมีการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนและความร่วมมือ เพื่อเป็นเครือข่ายในการขับเคลื่อนนวัตกรรมท้องถิ่นจำนวน เจ็ด เครือข่ายดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลทุ่งหัวช้าง ในการให้ความรู้และส่งเสริมสุขภาพให้แก่ประชาชน สอง องค์กรชุมชนอำเภอทุ่งหัวช้าง ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน สาม กลุ่มเกษตรอินทรีย์ลุ่มน้ำลี ได้ให้ความรู้ในเรื่องการทำน้ำหมักและปุ๋ยหมักชีวภาพ สี่ โรงเรียนเทศบาลทุ่งหัวช้าง เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน ห้า ปราชญ์ชาวบ้าน ในการถ่ายทอดภูมิปัญญาหรือผญาในท้องถิ่นให้แก่ประชาชน หก ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน เทศบาลตำบลทุ่งหัวช้าง เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านการทำเกษตรผสมผสานแบบอินทรีย์ และ เจ็ด โครงการหลวงห้วยต้ม โดยได้ให้ความอนุเคราะห์ในการให้ความรู้และกล้าพันธุ์พืชผัก
จะทำการ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานเนี่ย ก็ทุกภาคส่วนทุกภาคีภาคทุกภาคทุกภาคี แล้วก็จะมีการ สนับสนุนพวก กล้าผักให้กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลเนาะก็ให้ครับ ให้เกษตรกรไปปลูก
มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการดำเนินโครงการนวัตกรรม โดยการลดขั้นตอนเพื่ออำนวยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงบริการได้อย่างหลากหลายช่องทาง ผ่านทางหอกระจายข่าว สถานีวิทยุชุมชน ไลน์มัดปุกผญาชุมชน ช่องทางการซื้อขายพืชผัก และ ไลน์ โอ เอ มัดปุกผญาชุมชน ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารและสาระน่ารู้ นวัตกรรม มัดปุกผญาชุมชน พัฒนาสู่ตำบลสุขภาวะ ได้ครอบคลุมประชาชนในเขตพื้นที่ ร้อยละ แปดสิบสี่จุดสอง ของจำนวนประชากร สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมตามข้อมูลดังต่อไปนี้
มีเงินเก็บเหลือกินเหลือใจ๊นักขึ้นเจ้า
ค่าเลือดก็ลดลงครับ
ตั้งแต่อบรมมาก็เข้าใจก็มีความรู้นักขึ้นเจ้า
และประชาชนมีความพึงพอใจต่อการใช้ตู้น้ำหมักชีวภาพ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า โดยข้อที่มีความพึงพอใจมากที่สุดคือข้อที่ สิบ มีความต้องการใช้น้ำหมักชีวภาพร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด และข้อที่มีความพึงพอใจน้อยที่สุดคือข้อที่ สี่ ตู้กดน้ำหมักชีวภาพ มีความเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด
เพื่อความยั่งยืนและการต่อยอดของโครงการ เทศบาลตำบลทุ่งหัวช้าง จึงได้มีการขยายผลนวัตกรรม โดยการนำมาบรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรองรับกับงบประมาณรายจ่าย และการขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น
ขอขอบคุณเทศบาลตำบลทุ่งหัวช้างที่ได้จัดทำตู้น้ำหมักชีวภาพให้กับประชาชนครับ ราคาถูก ดินดี พืชโตไว สุขภาพปลอดภัย ด้วยน้ำหมักชีวภาพ เฮ้!